พระเจ้าเราใจ เล่น เจ็ด เค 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 Rebirth เจ็ด เค Rebirth เจ็ด เค Rebirth เจ็ด เค เราใจ Rebirth
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่เร้าใจมากที่สุดในตอนนี้นะก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้ครับเกมนี้กำลังจะมีการเปิดให้บริการนะครับผมประมาณสิบแปดกันยายนใช่ป่าวะเออใช่นะครับผมแล้วก็ขอเพิ่มเติมหน่อยว่าเกาหลีกับไทยในตอนนี้เนี่ยมันต่างกันว่าไหมแทบไม่ต่างกันเลยครับเพราะว่ามีเสียงพากย์นะครับผมแล้วก็มีทางด้านของภาษาเหมือนกันแต่สิ่งที่คุณจะได้รับประสบการณ์จากทางด้านของเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยก็คือมันเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยกันไงแต่ถ้าเกิดว่าเรามาเล่นเกาหลีเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มของเกาหลีถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นแบบเอ้ยมีคนไทยเยอะๆนะครับผมผมคิดว่าไปรอเล่นเซิร์ฟเวอร์ global จะดีกว่านะครับผมที่ผมเล่นอยู่เกาหลีตรงนี้ก็เอามาเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมครับผมได้รู้ว่าการเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมและเนื้อหาในวันนี้เนี่ยก็คือเจ็ดตัวละคร เอส อาร์ ที่คุณควรที่จะปั้นอย่างแน่นอนครับไม่ปั้นไม่ได้เพราะจะทำให้ทุกคนเนี่ยลงบอสไม่ผ่านนั่นเองแล้วก็จะมีอีกสามตัวนะครับผมซึ่งสามตัวตัวนี้เป็นทางเลือกเท่านั้นเนาะผมก็เลยแยกออกมานะครับผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณจะต้องปั้นอย่างแน่นอนนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีทางด้านของ เอส เอส อาร์ ที่มันแบบดีกว่าคุณก็ไปใช้ เอส เอส อาร์ แต่ไอตัวละครเจ็ดตัวที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่แก้ทางบอสได้แบบโคตรที่จะดีดังนั้นเราควรที่จะมีเอาล่ะนะครับผมก่อนอื่นเลยนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปบอกเลยว่าร้านเติมเกม PowerPay เนี่ยเปิดให้บริการมาอย่างยาวนานแล้วเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนสามารถไปใช้บริการได้นะและถ้าเกิดว่าใครใช้บริการกับร้านเติมเกม PowerPay อยู่แล้วในหน้าชำระสินค้าเนี่ยจะมีปุ่มให้กดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์อย่าลืมคลิกเลือกเป็นช่อง BLACKLiST S วัน กันด้วยนะครับเพื่อจะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งจะได้มีคอนเทนต์แบบนี้มาเรื่อยๆนะครับผมเอาล่ะเริ่มต้นเนื้อหาเนี่ยผมขอพูดถึงกันก่อนนะครับผมเผื่อบางคนเนี่ยไม่ได้ไปดูคลิปเต็มๆว่าวิธีการหาตัวละครระดับ เอส อาร์ เนี่ยมันหายังไงเปิดมาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับซึ่งตรงนี้นะครับผมห้องงานฝีมือจากนั้นกดเข้าไปที่รวมครับและตัวละคร เอส อาร์ ที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อจากนี้เนี่ยตัวไหนได้ใช้งานให้ทุกคนเนี่ยทำการแลกมาเลยแต่ถ้าทุกคนเนี่ยอยากเริ่มต้นตั้งแต่สี่ดาวก็แล้วแต่นะครับผมแลกไปทั้งหมดก็ได้แต่ส่วนตัวของผมแล้วหลักๆเลยนะครับผมจะเป็นการแลกรายสัปดาห์ควรที่จะแลกออกมาเนาะเอาล่ะแล้วก็ทีนี้ยังมีทางด้านของระบบเรียกกาชาอีกผมไม่แน่ใจว่าจะต้องสุ่มเท่าไหร่นะถึงจะมีการปลดตรงนี้นะครับผม list ตัวละครที่ต้องการได้ซึ่งตรงนี้จะ list ทางด้านของ เอส อาร์ ได้ถึงสี่ตัวละครนั่นเองครับตัวไหนที่เราได้ใช้ให้ทุกคนเนี่ย list เอส อาร์ มาเลยและก็ยังไม่ได้หมดแค่นั้นครับยังมีในเรื่องของการผสมเนาะอันนี้ผมพูดไปหลายรอบแล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูเนี่ยกดไปที่ตัว ไอ ด้านบนคลิปก็ได้โดยการผสมขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมว่าตั้งแต่สามดาวก็จะมีการออก เอส อาร์ ผสมสี่ดาวก็ออกไปทางด้านของ R แล้วก็ เอส อาร์ ใช่ไหมล่ะห้าดาวนะครับผมจะออกเป็นทางด้านของ เอส เอส อาร์ อย่างแน่นอนใครผสมได้เนี่ยแทบไม่ต้องปั้นเพิ่มเลยครับเพราะมันเป็นหกดาวตั้งแต่เริ่มต้นเนาะแล้วก็เอาไปทางด้านของการปลดดาวเพิ่มเติมก็ได้ตรงนี้นะครับผมจงจำไว้นี่คือวิธีการหาทางด้านของตัวละคร เอส อาร์ แบบง่ายๆแล้วก็การฟาร์มเนี่ยก็มีโอกาสออกแต่ว่ามันค่อนข้างยากผมไม่พูดถึงกันแล้วกันเนาะหลักๆเลยจะมีเป็นประมาณนี้โอเครู้วิธีการหาแล้วต่อไปครับเดี๋ยวเราเริ่มพูดถึงทางด้านของ เอส อาร์ ที่เราควรที่จะปั้นกันดีกว่า Raid Boss ตัวแรกที่เราจะลงเนี่ยก็คือทางด้านของดวงตาแห่งความพินาศนะครับผมตัวละครอื่นๆคุณอยากจะจับตัวไหนใส่ก็ใส่ไปในทีมได้แต่นะครับผมในทีมนั้นจะต้องประกอบไปด้วยยูอีครับตัวละครตัวแรกเลยถามว่าทำไมยูอีควรที่จะมีบอสมันมีเผาไหม้และยูอีเนี่ยมันเป็นตัวละคร เอส อาร์ ที่มีการเผาไหม้จากการโจมตีปกติพื้นฐานอันนี้เราไม่ต้องซีเรียสเว้ยรูปแบบ gameplay เนี่ยต่อให้เราไม่กดอะไรมันจะมีการโจมตีปกติเท่านั้นเท่ากับว่าเราจะมีภูมิคุ้มกันเผาไหม้ตลอดเวลาและนี่ก็คือสิ่งที่เราควรที่จะมีเพื่อเอาชนะทางบอสตัวแรกนะครับผมอันนี้ก็ควรที่จะมีนะส่วนในเรื่องดาวนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าถ้าเกิดว่าเราอัพมาถึงสองดาวใช่ไหมเพิ่มปริมาณความเสียหายกายภาพ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าโคตรจะดีครับบอสตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเอาเป็นทางด้านของตัวละครแจกฟรีนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของราเชลหรือว่าเอสก็ได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ควรมีเนี่ยมันจะเป็นตัวละครกายภาพอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงเนาะดังนั้นนะครับผมการที่ยูอี buff โจมตีกายภาพบอกเลยว่าเหมาะสำหรับบอสตัวนี้อย่างมากเลยนะและก็พอเราอัพมาถึงทางด้านของหกดาวฟ้าใช่ไหมล่ะหกดาวฟ้านะครับผมเราจะได้การโจมตีกายภาพเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยยูอีเป็นตัวละคร heal ที่มีการ buff การโจมตีกายภาพแต่ต้องปลดดาวนะครับผมไม่ได้หายากมากยังไงก็เอาไปใส่ทางด้านของช่องสุ่มตัวละครแล้วก็แลกตัวละครนี้ทุกสัปดาห์เอากันแล้วกันนะครับผมและก็ต่อไปครับผมก็คือทางด้านของตัวละครอย่างอีวานอีวานเนี่ยจะเป็นเหมือนกับยูอีเลยครับซึ่งสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือ passive ตัวนี้นะครับผมเขาจะมีการเพิ่มพลังป้องกันทำให้ในทีมของเราเนี่ยโดยรวมมันจะมีการถึกขึ้นเนาะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ และก็สิ่งที่ดีงามเลยก็คือภูมิคุ้มกันการหมดสติบอสตัวนี้นะครับผมเขาจะมีการโจมตีที่ทำให้เกิด stun เกิดขึ้นนะครับผมและก็อย่างที่สองครับภูมิคุ้มกันการหมดสติตรงนี้นะครับผมบอสเขาจะมีการโจมตีแบบว่ามี stun ใช่ไหมล่ะโดยที่เราใส่อีวานเข้ามามันจะเป็นการป้องกันการ stun มีการเผาไหม้การ stun บอกเลยว่าชนะทางบอสไปแล้วนะครับผมและด้วยความที่ว่าอีวานเนี่ยเขาเป็นแท้งใช่ไหมล่ะและโล่ของเขาเนี่ยจะมีการหนาขึ้นตาม def ด้วยตรงนี้ก็ทำให้ทีมเนี่ยถึกขึ้นหลักๆเลยมีแท้งนะครับผมอยู่ในทีมก็ถือว่า safe ปลอดภัยและนี่ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งครับที่ผมแนะนำส่วนการปลดดาวนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยจะไปปรับปรุงทางด้านของ skill ตรงนี้นะครับผมแม่งไม่ได้มีประโยชน์เลยกับบอส <laughs> แต่ว่ามันก็จะทำให้ไอ้พวกเปอร์เซ็นต์นะครับผมมันแรงขึ้นก็ไม่ได้มีประโยชน์อยู่ดีนะครับผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งและถามว่าแล้วปลดดาวไปเพื่ออะไรนะครับผมปลดดาวก็ทำให้ทางด้านของค่า def อะไรเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับผมค่าพลังป้องกันใช่ไหมล่ะและการที่ค่าพลังป้องกันสูงขึ้นเวลาเขาเปิดโล่มันก็จะหนามากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับผมอ่ะและนี่ก็คือ สอง เอส อาร์ ที่เราควรปั้นส่วนตัวนี้จูฟี่ผมจะเอาไปพูดหลังคลิปกันแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นทางเลือกเรามีลาเชลหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะรีเป็นทางด้านของแซอินดังนั้นจูฟี่เนี่ยเขาไม่ได้มี mechanic ที่ชนะทางบอสเลยเป็นการโจมตีเดี่ยวที่ แรงเฉยๆนะครับผมเออก็เลยว่าเป็นทางเลือกเดี๋ยวเราไปพูดทีหลังเนาะต่อไปครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงในด้านของปีศาจวัวกันดีกว่าบอสตัวนี้นะครับผมหลังจากที่เราลงตัวนั้นไปแล้วใช่ไหมเราก็มาลงตัวนี้ด้วยนะครับผมมันมีอะไรมีเซตทางด้านของนักฆ่าครับเพิ่มมาจาก critical มันก็จะมีหลากหลายในเรื่องของเซตเนาะบางคนเนี่ยอาจจะอยากได้เป็นเซต critical บางตัวต้องการแบบการบล็อกอะไรอย่างนี้นะครับผมตัวแรกครับคารอนขาดไม่ได้เลยนะ passive ของเขาเนี่ยจะมีในเรื่องของการเลือดไหลนะแล้วก็เป็นตัว healer ดังนั้นเขาจะอยู่ในสล็อตทีมอย่างแน่นอนอันนี้แบบตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ก็ยังเทียบไม่ได้นะและก็การปลดดาวของคารอนเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากหลักๆเลยผมอยากให้ไปทางด้านของหกดาวฟ้าซึ่งหกดาวฟ้าเนี่ยเขาจะทำให้ skill ที่มีการ heal เดี่ยวนะครับผมตัวนี้มันกลายเป็น heal สามตัวนะครับผมอย่างน้อยมันก็มีการเพิ่มแล้วก็ขยายเนาะผมก็เลยอยากให้มีทางด้านของตัวละครตัวนี้ปั้นหกดาวมาใช้ได้ยาวอย่างแน่นอนครับปัจจุบันก็คือยังมีการใช้ตีบอสวัวกันอยู่เลยคุณปั้นมาไม่เสียใจอย่างแน่นอนครับโอเคแล้วก็ เอส อาร์ ตัวถัดไปครับนั่นคือคุณควรที่จะมี Black Rose ในทีม Black Rose ทำอะไรได้เรามาดูกันดีกว่าถึงแม้ว่าคลาสของเขาเนี่ยจะเป็นคลาสโจมตีนะครับผมแต่หลักๆเลยก็คือทำงานเหมือนกับทางด้านของพาร์ทนั่นแหละอย่างเช่นนะครับผมตรงนี้จะมีภูมิคุ้มกันหินเลือดไหลยังไม่พอนะครับผมมันมีหินด้วยเหมือนกับบอสตัวแรกที่มีทางด้านของเผาไหม้แล้วก็ stun ใช่ไหมล่ะตัวนี้ก็มีนะครับผมหินนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางด้านของเลือดไหลเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ควรที่จะเอาเข้าร่วมทีมนะครับผมหลักๆเลยก็คือการโจมตีปกติยังไงเราก็มีทางด้านของภูมิคุ้มกันหินตลอดเวลาเนาะส่วนอื่นๆนะครับผมยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะมันมีในเรื่องของการขจัด buff นะครับผมการขจัด buff ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูไม่มี buff ถ้าเกิดว่าศัตรูมี buff เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวกป้องกันอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะมีปัญหานะครับในการตีเข้าช้ายังไงตัวละครตัวนี้เก็บไปสองอย่างเลยนั่นคือภูมิคุ้มกันหินครับแล้วก็ล้าง buff ให้กับบอสนั่นเองนะครับผมจะเป็นประมาณนี้ส่วนในเรื่องของการปลดดาวคนปลดไหมก็ปลดเอาไว้ยืนเฉยๆนะครับผมเพราะว่าหลักๆเลยก็คือการปลดดาวเนี่ยมันจะมีการเพิ่มความแรงของ skill ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมหลักๆมีแค่สองตัวละครนี้ก็พอนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยเอา ดี พี เอส เอาตัวแท้งมาก็ได้นะครับผมเพื่อจะมีการ save ทีมมากยิ่งขึ้นเนาะจะเป็นประมาณนี้แค่นี้ก็ผ่านบอสวัวได้แล้วมีตัวแก้ทางสองตัวแล้วก็ต่อไปครับกลยุทธ์นะครับผมเรามาดูทางด้านของบอสไฮดรากันดีกว่าตัวละครชนะทางบอสตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นจะต้องใช้ เอส อาร์ เยอะมากนะครับผมตัวแรกเลยก็คือวิกตอเรียครับวิกตอเรียนะครับผมจะมีภูมิคุ้มกันอัมพาตตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากเลยเนาะแล้วก็หลักๆเลยนะครับผมเขาก็จะมีในเรื่องของเพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับในทีมดังนั้นทีมตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเวทอย่างแน่นอนนะครับผมใครที่เอา ดี พี เอส มาเนี่ยก็คงเป็น ดี พี เอส เวทเนาะส่วนใครที่ใช้แซอินเนี่ยสามารถตีบอสแรกแล้วก็บอสวัวได้นะครับผมส่วนบอสตัวนี้เนี่ยไม่แนะนำให้เอาเข้ามาเนาะแล้วก็ skill ตัวนี้นะครับผมจะมีเวทเปราะบางหลักๆเลยนะครับผมใช้เพียงแค่สอง skill นี้ก็คือเหมือนกับทำหน้าที่เป็น debuff นั่นแหละนะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อไปครับภูมิคุ้มกันการติดพิษลูซี่ passive ครับจะมีภูมิคุ้มกันการติดพิษนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับผมจะช่วยในเรื่องของการขจัด debuff นะเพิ่มพลังป้องกันทำให้ทีมของเราเดียดถึกขึ้นนะครับผมให้ feel เหมือนกับในทีมแรกที่มีทางด้านของอีวานอยู่ในทีมนั่นแหละตัวนี้นะครับผมพันธมิตรทั้งหมดเนี่ยจะมีการฮิวเลือดอ่ะก็ถือว่าดีนะครับผมส่วนการปลดดาวลูซี่สำคัญมากไหมการปลดขึ้นสองดาวจะเป็นการขจัด buff สามอันนะครับผมหกดาวครับจะมีการลด cooldown skill สิบห้าวินาทีนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งก็ถามว่าดาวจะเป็นควรที่จะมีไหมก็เอาไว้ทีหลังกันละกันนะครับผมยังไม่ได้จำเป็นมากเนาะแล้วก็ เอส อาร์ ตัวถัดไปครับอสุราตัวนี้จำเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าเขาจะมีเพิ่มการโจมตีจุดอ่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะได้รับโล่ป้องกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทของเธออันนี้เขาก็จะมีการ save ได้แล้วก็ยืนหน้าได้ด้วยแล้วก็ต่อไปนะครับผมตรงนี้แหละที่สำคัญมากที่สุดก็คือเป็นการ mark ศัตรูนะครับผม mark ศัตรูให้โจมตีหัวไปที่หัวกลางหัวให้ได้กันแล้วแต่นะครับผมเมื่อมัน mark เสร็จเนี่ยเราแค่มี damage ในทีมที่รุนแรงนะครับผมโจมตีไปปุ๊บพร้อมที่จะปิดชีพบอสได้เลยยังไงตัวนี้ดีครับผมจำเป็นอย่างมากที่จะเป็นตัวที่ชี้เป้าให้ไปตีหัวไหนนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเราก็จะตีหัวซ้ายหัวขวาหัวกลางนะครับผมโอ้โหยุ่งเหยิงไปหมดเนาะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยจะเป็นประมาณนี้ครับและนี่ก็คือเจ็ดตัวละครที่คุณเนี่ยควรที่จะปั้นอย่างแน่นอนแต่ก็ยังไม่ได้จบแค่นั้นครับเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงทางด้านของ ไอ สาม เอส อาร์ นะครับผมที่สามารถใช้แทนตัวละคร เอส เอส อาร์ ได้แต่ถ้ามี เอส เอส อาร์ ก็ดีกว่านะครับผมตัวแรกเลยก็คือจูฟี่ไม่รู้แหละว่าอ่าเราจะมีการเลียดีไหมถ้าผมบอกไปแล้วนะตัวละครที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือแซอินนะครับผมมันจะทำให้ผ่านบอสห้องนี้นะครับผมแล้วก็ห้องถัดไปบอสวัวเนี่ยก็ผ่านได้เช่นกันเพราะฉะนั้นแซอินเนี่ยค่อนข้างที่จะโคตรแบกเลยหรือแม้กระทั่งพวก dungeon อื่นๆนะครับผมที่แบบมันเป็นบอสตัวเดียวยังไงแซอินก็จะเก็บหมดเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีแซอินไม่เป็นไรนะครับผมเรามาปั้นเป็นทางด้านของจูฟี่ก็ได้ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายงบประหยัดหลักๆเลยนะครับผมเขาจะมีเพิ่มความเสียหายเป็นการ buff ตัวเองแล้วก็โจมตีเดี่ยวด้วยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าถ้าเราไม่มีตัวโจมตีเดี่ยวดีๆนะครับผมจูฟี่เนี่ยจะตอบโจทย์มากที่สุดเนาะจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ถัดไปครับผมทางเลือกก็คือเป็น sniper เอาไว้ลงบอสวัวตัวนี้เขาก็มีการเพิ่มความเสียหายกายภาพที่สร้างขึ้นหลักๆเลยเอามาคู่กันเนี่ยมันดีที่สุดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครมีแซอินนะครับผมไม่ต้องห่วงครับผมบอกแล้วว่ามันเก็บสองบอสเนาะเอาตัวนี้ออกก็ได้นะครับผมแล้วแต่ท่านผู้ชมครับก็เป็นอีกตัวละคร เอส อาร์ หนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมถ้ามี เอส เอส อาร์ อย่างแซอินเนี่ยจะดูดีกว่านะครับผมจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมอ่าก็คือเป็นทางด้านของยูริอย่างที่เราเห็นครับไม่ว่าจะเป็นวิกตอเรียลูซี่นะครับผมสุลาหลักๆเลยนะครับผมเราเนี่ยจะเป็นการใช้การโจมตีเวทจะดีกว่ายูรินะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามี เอส เอส อาร์ อย่างปาสคานเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับผมก็เป็นทางเลือกนะใครมีปาสคานก็ใช้ปาสคานใครไม่มีนะครับผมก็คงต้องจำใจปั้นยูริขึ้นมาและทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการจัด list ที่ต้องการกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นประมาณไหนเนาะส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมจะใช้เป็นทางด้านของเจฟอันนี้จริงๆมันไม่ได้อยู่ใน list ที่เราจะมาพูดถึงในคลิปนี้นะผมขอใส่มั่วๆไปก่อน อ่ะตรงนี้นะครับผมเราจะมีการใช้แซอินนะครับผมใช้ปาสคานะเพื่อที่จะมีการชนะทาง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับผมปุ๊บเลือกไปมั่วๆและแต่ท่านผู้ชมครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นไฮไลท์หลักของเราก็คือตัวละคร เอส อาร์ ตัวไหนที่เราเนี่ยควรที่จะเอาเข้าบ้าง ตัวแรกนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ย ไม่มีไซอินจริงๆนะครับผมใช้เป็นจูฟี่แล้วก็อัพดาวจูฟี่เนาะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะหาไซอินให้ได้ <laughs> โอเคเพื่อที่จะเริ่มต้นได้ดี ดังนั้นนะครับผมมันก็จะไปตกอยู่ที่ตัวละครอย่างยูอินะครับผมที่เราเนี่ยจะปั้นเป็นหกดาว แล้วก็จะมีไอตัวนี้นะครับผมที่เราเนี่ยจะเอาหกดาวเพื่อให้มันมีการฮิวหมู่เนาะจำเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ส่วนอื่นๆ ผมจะเอาเป็นอีวานละกันเพื่อจะได้มีการดันบอสตัวแรกให้แบบไปได้ไกลที่สุดนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมหรือว่าเราเตรียมไปทางด้านของบอสไฮด้าก็ได้โดยการเอา เอส อาร์ เป็นบอสไฮด้าเนาะหลักๆนะครับผมตัวที่ต้องการดาวคือมียูอินะครับผมแล้วก็ตัวนี้ชื่อว่าอะไรวะคารอนนะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านของอีวานเนาะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะอีกไม่กี่วันแล้วนะครับผมณวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็เหลือประมาณเก้าวันเท่านั้นนะครับผมกับการที่รอ Seven Knights Rebirth Server Global เนี่ยเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ Goodbye ทุกคน